เบื่อเนาะ อุ้ย วูดดี้ ใครอ่ะ
ตายแล้วเจอกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มองไว้ตรงนั้นแหละป้า
แย่งซีนแย่งซีนวันนี้แย่งซีน
วันนี้นะครับเราก็อยู่เช่นเคยนะครับอยู่กับเจ้าของโรงแรม
ใช่ค่ะตอนนี้กลายเป็นเจ้าของแล้ว
ตายขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะตายแล้ว
ก็เห็นมาก็เห็นอยู่ตลอดไงเป็นเจ้าของหรือเปล่าครับ
เอาไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
หรือเป็นเมียเจ้าของคะ
อุ้ยไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ เป็นพนักงานธรรมดานี่นะคะ
อ๋อเหรอคะ
แต่เป็นพนักงานดีเด่นเอาได้ค่ะก็อนุญาตแล้ว
แต่คือแบบ เขาให้ออกกล้องได้
พนักงานออกงานดีเด่น
หนังหน้าได้อยู่
ใช่
ยังไงครับคุณเจนครับยังไงจะจัดอะไรนักหนาน่าเบื่อนะ
คุณเจงยังไง
ไม่คิดว่า
เบื่อแล้วไหม
เบื่อ
นี่คุณผู้ชมค่ะ คนที่เขาบอกเบื่อนี่นะคะ คุณดูสิว่าเขาจัดเต็มขนาดไหน คุณดูสิคะ
ชุด
ดิฉันเนี่ยว่าดิฉันไม่เบื่อดิฉันยังจัดได้แค่นี้คุณคนเบื่อสิคะ
ไม่ครับพี่เจนครับชุดอยู่ที่บ้านมีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อต้องหา
อ๋อ อ๋อ
ที่บ้านเปิดโรงลิเก
ปกติ
ที่บ้านเปิดโรงลิเกนุกกี้ไปเอามาจากผ้าคลุมโต๊ะ
ปกตินี่แต่งอย่างนี้อยู่บ้านใช่ไหม
เอาแน่นอน
อ๋อเขาวาง
นี่คือออกมาก็แบบว่าได้มาเลย
เราได้มาเลย
ถึงมากันเร็วนะมาตั้งแต่หัววันเลย 2 ทุ่มก็มาถึงละ
จ้ะจ้ะ ใช่
ใช่ดูดินุกกี้ก็ลากมาเนี่ยผ้าคลุมโต๊ะ
เป็นคนไม่ค่อยชอบงานสังสรรค์ไม่ค่อยชอบปาร์ตี้นะคะนะคะนะคะ
โอเค
เชื่อใช่ไหมคะ
ดูหนังหน้าก็รู้ค่ะ
เป็นคนพูดจาจริงจังมากอ่ะจะบอกว่าจริงจังจริงใจและไม่จริงโจ้
นะ เบื้องหน้าของเรา
ว้าย อุ้ยแต่อะไรกรี๊ดเลยสวัสดีสวัสดี
ใช่เลย
อ๋อ
ดูสิเนี่ยแหละข้อดีของภูมิเนี่ยนี่แหละเธอ
ใช่ ใช
นี่แหละเธอเห็นป่ะ
่
นั่งไปนั่งมาก็แบบว่าไอ้
พี่ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหล
อาหารตาอาหารใจเขามากเลยอ่ะ
วูดดี้
กลับมา คุณดี้กลับมานี
I am free
่ ซีเรียไม่กลับแล้วคุณดูสิ เนี่ย
Can I go with you
วูดดี้
นี่กลับมานี่
ไม่ไปเป็น friend ครับ
กลับมานี่
กลับมาทำงาน
กลับมานี่ทำงานเดี๋ยวฟ้องเจ้าของ
จะตลอดอ่ะเห็นผู้ชายไม่ได้
น้ำลายไหลตลอด
โอ้
แล้วมาทำบอกว่าเบื่อเบื่อเบื่อ
แน่นมาก
แน่นมากโอ้โหแบบกล้าแบบแน่นมากหรืออะไรตรงไหนแน่นแน่น
ไม่จริงๆ สงสัยนิดนึงเขาห่อข้าวมาทานด้วยเหรอครับ
ทุกวัน
ห่อบาเรอร์
โอ้ยดีมาก
ว้ายบาเรอบาเรอบาเรอเฮ้เฮ้
ขออนุญาตนะครับ
มาไวกันมากเลยอ่ะ
ทานโทษนะครับมีตำแหน่งว่างไหมครับคุมสระน้ำก็ได้
เดี๋ยวไล่พี่
ไม่พี่เจนบอกว่ามาทำ PR เดี๋ยวจะมาคุมสระน้ำเอง
คือพ่อใจเขาก็รอโอกาสนี้มานานมากแล้วไง
คือต้อง
ก็แบบว่ายืน
ตบกันนิดนึงแล้วตำแหน่งกันต้องแย่งกันหน่อยตบกันนิดนึง
แค่พนักงานคุมสระน้ำเนี่ยนะ
มีอีกไหม อ๋อมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วคุณผู้ชมมากันอีกแล้ว
เดี๋ยวนะมาทำอะไรกันเนี่ย
อุ้ย
จะถ่ายเขาได้แล้วบอกเขาจะถ่ายไหมเนี่ยคุณถ่ายเขาเนี่ย
แบบว่ากินแห้วอ่ะ
โอ้โห
กลุ่มนี้ไม่ได้ให้ความร่วมมือเลยอ่ะ
เขาสงสัยว่าเราเป็นอะไรกัน
เขาก็สงสัยว่าเราเป็นอีบ้าอะไรมาทำบ้าอะไรกันที่นี่
ไม่เป็นไรคืนนี้ขอทำงานยาวถึงเช้านะ
จ้ะ
โอเคจัดไปจ้ะ
ขอทำงานยาวถึงปาร์ตี้เลิกยังไงก็แล้วแต่ครับคุณเจนครับ อะไร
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 ตรงหน้านี่คืออะไรครับเนี่ย
มีอะไรบ้างเนี่ยวันนี้
ท่านผู้ชมจะได้ทานเพราะอย่างไรคือยังไง
วันนี้ วันนี้ของว่างเราเยอะมากเลยซึ่งจะมาพร้อมกับ GIP
อ๋อ
GIP area หรือ VIP ซึ่งเป็นตั๋วราคาพิเศษ
ใช่คือว่าเรารู้กันเลยละ1,500 ไม่แพง
ใช่ 1,500
ตลอดคืน
ตั้งแต่1 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
อืม
ก็จะดื่มกันได้ไม่จำกัดทั้งมีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็อาหารว่างก็ตามนี้ซึ่งบางคนบอกว่าอาหารว่าง snack ของเราไม่ใช่แค่ potato หรือถั่วของเราจัดเป็นทาปาส หนัก
ทาปาส
ทาปาสหรืออาหารว่างแบบหนักๆเป็น heavy snack ก็คือมีหลายอย่างก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกๆเดือน
เป็นคนคิดนะคะอยากรู้มาก
ทานโทษครับทานโทษพี่เจนทำเองไหมครับเนี่ย
โหถ้าทำเองได้ป่านนี้ไม่ต้องทำ PR แล้วค่ะไปเป็นเชฟเลย
ไม่มีฝีมือในด้านอาหารบ้างหรือเปล่าครับ
โอ้นี่ค่ะแม่ครัวแม่ครัว
จริงเหรอฮะ
เชื่อ
ไปซื้อตลาดไปซื้อแล้วมาอุ่น ซื้อมาอุ่นขึ้นโต๊ะ
เกลียด รู้
รู้ตลอดเวยทำ
นะฮะ ก็คือจะอยู่ในช่วงในส่วนของ GIP
ใช่
Great Important
ถ้าเกิดไม่ใช่ GIP ก็แบบซื้อเอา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 ไม่มีโอกาสได้ดื่มได้ทานใช่ไหมคะ
หมายถึงว่า
ถ้าเกิดผู้ชมมาแบบว่ามาแบบไม่ได้มาซื้อตั๋ว GIP ล่ะ
อ๋อเราก็มีตั๋วราคาอยู่หน้าบ้านอยู่แล้วซื้อ5ซื้อ3แถม2ก็เป็น5 drink พอดี
ก็ได้แต่ drink แต่ว่าจะไม่มีทาปาส
ไม่มีใช่ก็ไม่มี
อ๋อแสดงซื้อ1,500เลยค่ะพี่น้องได้กินด้วย
นะฮะ
โอ้โหคุ้มแบบว่าคุ้มมาก
ทานโทษนะครับพี่เจนครับGIP เนี่ยเป็น Gay Important Person ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อใครบอก
หนูบอกเองค่ะ
ตายแล้ว
จำไม่ได้เหรอคะ
ไม่คือเข้าใจคิดว่าถ้าเกิดเป็น
เราไม่
gay important person ก็คืออย่างเพื่อนวูดดี้นะครับไม่ใช่วูดดี้นะครับเพื่อนวูดดี้จะเป็นเกย์เยอะมาก
เหรอ
หมาคือจ้า
บุฟฟี่ไม่เป็น
ไม่ใช่
จริงๆจีนี่ไม่จำเป็นต้องเป็นเกย์นะ
ต้องเป็นอะไรครับ
ตายก็ได้เกิร์ลก็ได้
guy girl
อ่า
guy girl import
whatever
โอเคไม่ก็นึกว่าเป็น
แหม
no be no many to be gay
พี่เจนค่ะวันนี้จะฝากอะไรเพิ่มเติมปาร์ตี้มีทุกเดือนอยู่แล้วเนี่ยจะฝากอะไรมีอะไรจะอยากจะฝากเป็นพิเศษไหมสำหรับเทปนี้
พิเศษแบบพิเศษพิเศษได้ข่าวว่าแบบ เราจะแบบทุ่มทุนสร้างที่นี่
คือ คุณผู้ชมค่ะคือว่าเจนเนี่ยนะคะนั่งตรงนี้ก็หลายๆครั้งแต่ว่าอยู่กับสองคนนี้ที่ไรนะคะ
รู้สึกว่า
เจนหมองเจนดับ
มา มองอ่ะมองมากอ่ะแล้วแบบ สวยอ่ะ
คือสวย
มาจัดเต็ม
เรื่อยๆ
มาแบบ
สวยไม่บรรยะบรรยัง
มาไม่เกรงใจเจ้าภาพไม่ถามไม่นัดด้วยนะว่าวันนี้แต่งอะไร
ไม่เคย ไม่บอกจะพอลงเฟซก่อนไม่ได้
แล้ว อยู่ๆก็โผล่มาแล้วไม่บอกว่าแต่งอะไร
ก็แค่บอกธีมสีขาวห้ามหรือเปล่า
อ่ะ ข่าวไหมคะข่าวไหม
ฮะ
อันนี้ไงเงินอันนี้ออกเงินออกเหลืองเหลือง
ห้ามไหมคะผสมกับว่าเป็นอะไรคะ
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทอง
ยาสามัญประจำบ้านนะครับเรา
ใช่ค่ะ
ขอโทษนะครับพี่ขาหนูสองคนได้ขึ้นบ้านใครรวยนะฮะ
อ๋อเหรอ
แน่นอนเท่ขึ้นบ้าน
ตัวเอ
เย่
ตัวเอค่ะรวยแน่นอน
เอ๊ะบ้าน ดูดีนะเขาเรียกว่าเป็นสีสวัสดิ์ของบ้าน
พี่เจนค่ะให้พี่เจนฝากจะฝากอะไรฝากเลยฝาก
จะยังไง แล้วก่อนไม่ต้องไปบ้านพี่นะ
เอานะ
ทำไมล่ะกลัวไก่หมด
รักกัน
อ่ะจริงๆแล้วจริงๆแล้ว
จะ ฝากว่า
G Station เนี่ยก็มีทุกเดือนแล้วก็ zaratree ของโสพลเคเบิลก็เป็นแฟนประจำของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
มาทุกแมตช์ไม่เคยพลาด ไม่ว่าจะแมตช์ฝนตกหรือแมตช์ร้อนนะคะโสพล Channel ก็มา
ใช่ถูกต้องค่ะเราสะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเดือนหน้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็น G Station เหมือนกันแต่ทีนี้ว่า
ค่ะ
G
ใบได้ไหมจะ white จะ black จะ red จะ
อ่าฟิล์มเอาไม่จะใบ้ทำไมก็บอกกันตรงๆเลยสิ
เอาว่ามาค่ะว่ามา
อ่ะแบ๊เตรียมหนูเตรียมทำหน้า
เอาภาษาใบ้
ภาษาใบ้
ไม่ต้องเลยทำให้
ค่ะจะไปไหนคะ
ทำไม่เป็น
คนไม่ค่อยได้หาช่วงนี้
ฝากเลยค่ะ
เดือนหน้าก็เข้าสู่ปีใหม่ไทยเราก็นึกถึงอะไรที่เป็นแบบว่าฮาวายฮาวายนึกถึง
เกี่ยวกันไหมเกี่ยวกัน
อ๋อ
นึกสิต้องเกี่ยวกัน
ไหมเจ๊
ก็แบบต้องเป็น
ร้อนๆเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับทะเลนิดนึง
ต้องเป็นสงกรานต์ไง
เป็นประมาณดอกสี
อ๋อ
colorful
อ๋อ
Colorful
ทีนี้เราก็ดอกกันมาอีกแล้ว
ดอกกันมา
โอ้โหจัดเต็มอีกแล้ว
จะดอกสีไหนก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม
ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะไม่อยากจะคิดถึงตัวเองเลย
นี่ เจนกำลังคิดว่าจะไปแบบ paint ทั้งตัวเป็นดอกอ่ะ
อย่าเลยป้ามันอุจจาตา แน่ใจเหรอว่าคุณผู้ชมเขาจะรับได้
ดูแต่ดอกป้าอย่าดูอย่างอื่น
แรงเธอแรงขึ้นทุกเทปทุกเทปทุก
นัดกันมา นัดกันมานะคะ
สงสารท่านผู้ชมนะถ้าเกิดต้องดูอย่างนั้นนะก็คือ
เทป สงสารมาก รูม่านตาก็ขยายอ่ะทุกอย่างก็ขยายหมดอ่ะ
จะเป็นการทำร้าย <laughs> ม่านตาขยายก็ตายไปเลย
ได้เลยได้เลย
คุณขาของดีย่อมซ่อนอยู่ในป่าเหมือนช้างเผือกแล้วก็
ฮะ ได้เลยนะคะ
ป่า
ป่าดงดิบ
ไม่อยากจะพูดเลยว่าพูดเดี๋ยวติดเลท
ป่าเบญจพรรณ ติดเลทมากอ่ะคือแบบว่า
ขอบคุณพี่เจนเลยไหม
อยากขอบคุณเลยให้ป้าใจเขาดำเนินรายการต่อไปเราก็เดินไปตั้งงานฝาก
ยังไงฝากไมค์ไว้เลยนะ
เอา
ฝากให้เขาไปเลย
อย่างนั้นเลยเหรอ
น่าเกลียด
ก็ปกติเธอแย่งซีนตลอดอยู่แล้ว
แล้วเราทำมาหากินอะไรอ่ะ ไป
ไม่ถ้าเกิดว่าผู้ชมติดขึ้นมานี่คุณตกงานเลยนะ
เอาเหรอ
เอาอย่างนั้นไหมล่ะ
เจ๊ตกงานหรือพวกหนูตกงาน
ไม่สิหนูสิไม่ใช่พี่
เจ๊อีกอย่างหนึ่งหนูลืมไม่ได้เลยปกติอะรายการzaratreeเนี่ยเราต้องมีแบบว่าของติดไม้ติดมือของที่ระทึกของเรียอะไรแบบให้คุณผู้ชมร่วมเล่นน่ะ เจ๊
เราจะเล่นอะไรกันดี
ช่วยแบบตั้งคำถามมาสักนิดสักหน่อยสักนิดนึงแล้วก็แบบให้
หนึ่งคำถาม
gift voucher อะไรแบบเป็นอะไรแบบหนมๆขำๆอะไรเงี้ยไม่ต้องถึงขนาดห้องพักหนูเกรงใจหนูรู้ว่าที่นี่แขกเต็มตลอด
ดูมันเกรงใจเนาะ
ใช่หนูเกรงใจ
ถามอะไรดี ถามอะไรดีถาม
ถามอะไรถามว่าอะไร
ถามว่าถาม
ถามว่าปา ร์ตี้อะไรอย่างนี้อะไรที่ป้าอยากจะถามมาป้าก็เคยพูดไปแล้วอะ
อุ้ยถามเยอะถามไปหลายคำถามถามแค่คำเดียวว่า
แว่
G Station Party เนี่ย จัดมากี่ครั้งแล้ว
ไอ้ยะ
โอ้โห
เฮ้ย
ถ้าคุณเป็นแฟน Sophon channel
เข้าไปนับเลย
ถ้าคุณเป็นแฟน zaratree คุณจะต้องรู้
โอ้
G Station Party นี่มีมานานแล้วนะพี่เจนครับ
ไม่นานค่ะ เพราะครั้งที่ผ่านมาเราใบ้ให้ เราจะเป็น White Party มาก่อนเป็น White อย่างเดียว White Station เพราะว่า
อ่า
G Station เราเพิ่งเริ่ม
ใช่ ใช่
หาคำตอบได้ไม่ยาก เดี๋ยวจะพยายามไปโพสต์อยู่ในเฟซบุ๊กบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปหากันดู
อะไรอย่างเงี้ยแก เจ๊เจนเขาจะแอบแบบแพรมๆจะไม่มีแบบว่าอ๋อ
ใช่
ตอบไปเลยค่ะ
นุกกี้ฮะนุกกี้
อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดออกมาแพมๆต้องใช้กรรไกรซอยหน่อยหนึ่งนะมันน่าเกลียด
คือว่าถ้าเกิดตอบนี่ตอบยังไงตอบมายังไงดูยังไงหรือว่าต้องส่งไปรษณียบัตรหรือว่าอะไร
โอ้ยเจ๊มันนอก
หรือว่าต้องมาเข้าสิงต้องถามไงเข้าสิงเข้าล่างหรือว่ามาในฝันเราต้องบอก
มันนอก โอ้ ย
มันอันนั้นไปมันแลนั้นไปเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีสมัยใหม่
ด้วย หรือว่ากดเพจเข้าเพจเจอ
โอ้แผกลิงโอมันนานไปแล้ว
โอ้ ยรุ่นเพจเจอกันเลยทีเดียว
บ่งบอกด้วยนะครับว่าคุณพี่เจนเกิดไม่ต่ำกว่า 2475
โอ
ถูกต้องค่ะ
้อันนี้สาว2,000 ปีค่ะ
ว่าไป
ต่อไปตอบคำตอบที่ถูกต้องมา
ตอบไม่ตอบใช่ส่งมาที่เพจเราได้เลยเหมือนเดิม
ครับผม
แล้วจะได้อะไรเจ๊จะได้อะไร
เพจอะไรเพจอะไร
ซาลาตรี
ก็ zaratree นะครับ
เหรอโอเค
ใช่แล้วเดี๋ยวหนูจะบอกเองแต่ว่าอย่าลืมเพจที่นี่ของที่นี่ก็มีก็คือ Pullman ใช่ไหม
Pullman Pattaya Hotel G ค่ะ Facebook นะคะเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้แล้วก็ตอบเราจะเชื่อมกันลิงก์ของเราและลิงก์ของเธอเราจะเชื่อมกัน
ใช่ค่ะ ใช่ถามสักคำไหมว่าอยากให้เชื่อไหม
อ๋อ
<laughs>
จะถามทำไมล่ะถ้าถามก็ได้คำตอบอยู่แล้วไม่ถาม
อ๋อเหรอโอเคโอเคหยวนหยวนนะเจ๊กันเยอะ
นะครับสรุปก็คือ
ตอบมานะคะบอกให้ว่าเป็นเลขหลักคู่
เลขหลักคู่
สองหลัก
ไม่ใช่ขี้
ไม่ใช่คลี่
แต่ทีนี้ก่อนจะให้เขาตอบเจ๊ต้องบอกก่อนว่าอะไรมันเป็นของล่อตาล่อใจ
ของรางวัลมีอะไรบ้างเอ่ย
ของรางวัลเราก็ให้ไปเลยนะคะตอบถูกบัตรรับประทานอาหาร สำหรับสองท่าน
สองท่าน
ใช่
ก็คือ คุณผู้ชมเล่นได้สองคนคือตอบถูกสองคนหรือยังไงเจ๊หนูงง
ตอบคนหนึ่งให้สองท่านไงหมายความว่า
ใช่ป่ะ
คำตอบเดียวเราให้ใครตอบมาไว้ใครตอบก่อน
บัตร
ผู้ชายอีกแล้ว
ใครตอบเยอะ จับรางวัลเราจะมีระบบ
แรนดอม
คอมพิวเตอร์ random
โอ้
ดึงขึ้นมาโอ้โห
ย พูดทันสมัยมากเลยอ่ะหนูนึกว่าแบบเอาพับกระดาษแล้วก็แบบมาคน
ใช่ random ตอนแรกว่าจะพูดอย่างนั้นนะเนี่ย
เฮ้ย อันนั้นมันสมัย แต่นี้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ระบบแรนดอม
เล่นดอง
random
นะครับ
ดึงข้อมูลขึ้นมา
ดึงขึ้นมาแล้วก็จะได้มาหนึ่งผู้โชคดี
ใช่ใช่ใช่
มารับประทานอาหารมาทานตอนไหนก็ได้แต่มาทานตอนนี้เขาเปิดนะ
มูลค่า 1,500 บาท
ให้กี่รางวัลครับพี่เจนครับ
ว้ายไฮโซ
ให้แค่รางวัลเดียวแต่มูลค่า
รางวัลเดียว
1,500 บาท
โอเคฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคำถามว่า G Station
เยอะมาก
จัดมากี่ครั้งแล้ว
ก็มาทานได้ ก็มาทานได้เป็นจันทร์อังคารพุธและพฤหัส
ค่ะยกเว้น long weekend ห้าม weekend ห้ามค่ะ
ถูกต้อง 4 วันรวด
4 วันรวดวันไหนก็ได้ถ้าเกิดมาคือมาใช้บัตรรับประทานอาหารฟรี gift voucher ฟรีหนึ่งครั้งแล้วติดใจอยากจะมาอีกก็มาเลยแต่เสียตังค์นะเขาไม่ได้จ่ายฟรีนะคะผู้ชม
ไม่คุณมาบ่อยๆถ้าคุณจ่ายมันก็ valuable นะมันคุ้มค่านะ
เอ้ยขายตลอด
แน่นอน
จะเป ไปยัง เหนื่อยยัง
ไม่เหนื่อย
พูดหมดยัง
ขอบคุณ
วันนี้แรงเยอะ
ช่วงนี้ขอบคุณพี่เจนมากๆเลยวันนี้มาหาพี่เจนที่ไรมีความสุขตลอด
มีความสุขอะสุขสุขสุขเวอร์อะสุขเวอร์จริง
แล้วก็เมาส์มอยแบบตลอดนะครับ แล้วก็
ๆนะ จริงๆจริงๆอยากได้พี่เจนอะ
ขออนุญาตในการที่จะ
กราบนมัสการลา
ขอบคุณค่ะ
กลับนมัสการลา
นะครับเราไปเจอกันช่วงหน้าครับผม
Yeah. Frisco Disco in the house. Skeeter Don Dada, y'all know what it is. It's a one-way ticket to fun. I want to see everybody put their hands up on this one. Let's go.